เป็นตัวสีดำ ตัวสีดำ
ตัวสีดำ ซ้ำไอ้เวร เมื่อกี้อีชะนีมันเรียกฉันตั้งหลายรอบ
เจ๊มายังเจ๊
นั่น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 มันเรียกฉันตั้งหลายรอบแล้วแต่ฉันไม่ไป
เจ๊มายัง
ถ่ายเป็นหลักฐานแป๊บ มีอะไร
เจ๊มายัง
อะไร
เรียกตั้งนานมาเร็ว
มึงมีอะไร
มีอะไรเซอร์ไพรส์เจ๊ดิ
อะไรของมึงอีกแต่ละวันแล้วกูก็ไม่ได้นอนทุกทีเดี๋ยวมันก็ดึกแล้วมึงก็มาเรียกกลางดึก เวรเอ้ยกี่โมงตี 3:30อะไรของมึงเนี่ย
มีอะไรให้ดู
อะไรมึงโชว์อะไรอีกมึงก็เหมือนเดิม
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์
อะไร แต่ภายในก็นั่นแค่ตัวนี้ก็ตัวเดิมอะไรของมึงเนี่ย
นับ 1 2 3ตะแด
มึงเอาอีกแล้ว โอ้ย
มีเสีย
มึงพอแล้ว มึงก็ได้ตัวสีขาวตัวเดิมๆเนี่ย มึงจะซื้อมาทำไม
ไม่แต่รอบนี้ไม่ใช่สีขาวนะ
มันสีขาวมันก็เหมือนเดิมเลยดวงมึงกุดอยู่แล้ว
รอบนี้เป็นตัวสีดำมา
สีดำอะไร
นี่ไงเจ๊จะบอกทะลุถุงดิตัวสีดำ
เออ ขอบใจกูได้ไปทิ้ง <laughs> ไหนแกะอะไร
แกะให้ดู
มันก็ตัวสีขาวเหมือนเดิมแหละ
ใช่เป็นตัวสีดำ
โอ้แม่งเอ้ยเรียกกูนั่งเรียกกูอยู่นั่นแหละ เอาแกะอะไร หน้าไหน
ติงเป็นตัวสีดำ ตัวสีดำ
ตัวสีดำ ซ้ำไอ้เวร <laughs> ซ้ำ กูมึงยังมีโอกาสอีกรอบอ่ะแกะอีกตัวหนึ่งเอาตัวซ้ำมาเดี๋ยวงง เออมาวางที่นี้ก่อน อยากจะดีใจ ถึงได้ตัวซ้ำ
ปิงปังอ่ะ
ปิงปองอ่ะซ้ำอีกแล้ว ดวงมึงกูดแล้ว มึงเอาสามตัวมาเทียบเลย มึงก็ได้เท่านี้แหละ มันก็ แลบลิ้นเหมือนกันทุกหน้าเลย หน้าจอย เหมือนมึงได้ตัวสีขาวเหมือนเดิม มันก็แค่เป็นตัวสีดำแต่ก็แลบลิ้นเหมือนเดิมดูทุกคน ซ้ำสามตัว เอายิ้ม ดีใจได้ตัวสีดำ
ไม่
ทำไม
กูจะเอาสีดำที่ไม่น่าเหมือนกัน
มึงเรียกตั้งนานพากูมาดูตัวซ้ำเนี่ย พีคไหมล่ะ
จมูกมันสีไม่เหมือนกันหรือเปล่า
มึงไม่ต้องมาปลอบใจตัวเอง
ตามันสีไม่เหมือนกัน
<laughs> ไปละ
มันไม่ใช่